Go. Everybody hating, we just call them fans though. I make the 6 grand, 500 grand. Everybody hating, we just call them fans though. In love with the money, I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up, hello? She my track queen, right here, it's the bando. We be counting up, up on the bando. We just try to go, talking up the Lambo. In love with the money, I ain't never letting go.
เอาละครับนี่ก็ผม The ZENOS Gaming นะครับวันนี้จะมาเล่นเกมไหมครับในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Skywars หรือเปล่าเรียกง่ายคือสงครามตีเตียงนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นสักนิดนึงแล้วนะครับ บอกก่อน โจ บอกแล้วบอก เสร็จไป อะไรเตียงใช่ไหม เตียงตรงไหนวะ เราต้องต่อไปข้างหน้า ต่อ เดี๋ยวใช้เวลาสักพัก <coughs> ขอปรับนิดนึงครับมันค่อนข้างจะต่อบอกยาก เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ แต่เสียเรื่องคือ ห้องมันมีเยอะนะครับ อ๋อแล้วกูจะกลับยังไง ชิบหายแล้ว เพื่อนต่อทางให้กูกลับก่อน ต่อทางให้กูกลับก่อนดีมากดีมาก เพื่อนเราวางแผนมาดีครับเซิร์ฟ ชุดนี้มา นี้กว่า อันนี้กว่ารวย อันนี้ ก็เปลี่ยน เอาดาบ นี้แพงสุดแล้ว ก็ เอาละเอา ก็ ปึ๊บ ดาบ นี่ยัง นี่แล้ว เก็บไปกล่อง บล็อก เหลือบล็อกนะครับ เอาบล็อกก่อน บล็อกหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บไป ต่อทางไว้นะครับ เออ จะ ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมกดชิปแล้วนะ อะไรวะ กูโลภมาก อ๋อ ไม่มี เศร้า เรื่องมันเศร้ามาก ไปแล้วตัวแตก พอตก สัตว์เอ้ย เริ่มที่ ป้า เวลาออกรบ บล็อก เดี๋ยว กูเก็บเหี้ยไป เอาบล็อกก่อน ยึดบล็อก ยึดบล็อก ชีวิ่งนาง ชีวิ่งนาง มันค่อนข้างรอดยากนะ เออ มันแดกแล้ว โอเค เซิร์ฟนี้บางทีมันคนเน็ตช้าก็แดกนะครับ เช่นผมในตอนนี้ สีอะไรแตก สีน้ำเงินแตกนะครับ ช้ำแฉกเลยทีเดียว กดชิป นั่ง เดิน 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 กูจบ จบ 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 โอเค หลบ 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 ได้แล้ว ปรับเป็นอันนี้ครับ ผมโคตรเสียวร่วงอ่ะ พวกมึงคุมกันเหรอ กูจะโด้ให้หมดเลย เอามา เอามา ตอนนี้ที่ครับรออะไร อ้าย ฐานมึงต้องแตก แตกแล้วครับ โอ้โห GG GG กูหลบแล้ว กูหลบแล้ว ปอง สีเขียว สีเขียว เขียวยังไม่แตก เขียวยังไม่แตก เขียว เขียว หลบไป หลบมา หลบไป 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 อ้า อ้า แม่งเอ้ย เฝ้าไว้ดี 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 ออกมา ดาบ อันนี้อย่างเดียวเลย เกาะ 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 นี่ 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 เอาละ เอาละ เอ้ย สี่อัน เยอะเกินนี่ ก็ไม่ต้องละ เอา เอาละ เอาละ เอา เห็น TNT มีไหม เหี้ย ใช้เหล็ก ใช้พาน ครบ ใช้ไงวะเนี่ย กดมา กดมา ไป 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 TNT จะลงแล้ว กูก็โดดได้สัตว์ ออกไป ออกไป TNT สแวัก TNT สแวัก ไอ้ มาช่วยกูดิ มาช่วยกู บอกมาช่วยกู แตกทั้งค่าย กดแรกดิ มา เอา EX ที่โหดที่สุดมา ไม่ได้ ไม่มี แม่งขุดช้าชิบหาย เอาดาบก่อน ดาบ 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 ขอโหด ขอโหด ขอดาบโหด ไอ้ บักจะ สัตว์เอ้ย ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยนะครับ และถ้าผมกรี๊ดกราดเสียงดังก็ขออภัยนะครับ ไหนไอสัตว์กูไปก็ได้ไอ้เหี้ย ไปเฟี้ยวๆกับนี้อันเดียว ไม่ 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 เราต้องมีนี่ด้วย เกราะคุ้มกันภัย ตะกี้ไปโคตรเร็วอะ ตายชิบหาย แหลก เอ้ย เหี้ยค้าง อะไรวะ ค้างเพราะลาย โอ้ย ค้างเพราะลาย ดาบ ดาบ ขอดาบโหดๆ จงมา และ ไปกัน ไป รออะไร ไป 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 ย่า เฮ้อ พ่อกูเป็นวิ่งสู้ฟัดเว้ย จ้อ เดี๋ยวไม่ใครแลกบล็อกมาเลยเหรอ เราต้องไปดูทรัพยากรก่อน เดี๋ยวมาเพื่อนเดี๋ยวมาไปเก็บ ทำธนูก่อน อ้าว กูตายแบบโง่อีกแล้วสัส กูจะบวกอย่างเดียวเลย เพื่อนขอโทษกูตายแบบโง่ แล้วก็อะไร บล็อก และเกาะก็ดี และเกาะเผื่อไว้ มินิเกมนี้เรียกโคตรนานอะ เสียงนี้มันเราโดนบวกอ่ะ ยิงยิงยิงคุ้มกันคุ้มกัน เดี๋ยวมันกระตุกนะครับต้อง13 นาทีแล้ว ลุดมาลุดมา แม่งเลย ยิงเพื่อนยิงยิงเพื่อนยิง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  โอ้ยต่อไม่ได้อีก เพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิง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  มึงตีออกกูก็ต่อใหม่ได้ กูแลกมาเยอะมึงมามึงตีกูก็ตีอ่ะ บล็อกกูมีเยอะไอสัตว์กูเหี้ยล่ะ มึงขุดกูก็ไปอ่ะมึงขุดกูก็ไป ใครยิงกู แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันขุดได้ไอ้เหี้ย พ่อมึงเหอะ โอ้ย ถ้า จะเป็นอย่างนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ ช่างแม่งเหอะกูพูดอะไรของกูไม่รู้ อ้าวนี่ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ผมหัวร้อนมากเลยนะครับขอบคุณครับเย่